อันนี้เดี๋ยวเราไปเดินดู ไม้กระดานแผ่นที่ใหญ่ที่สุด ดู ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ พี่น้องดูนะคะ แผ่นเดียวล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีรอยต่อ มีเวลามานั่งเล่นมาฮอตกันนะคะ
แม่ต้องเสียตังค์ปะเนี่ย
ไม่เสีย
ให้ข้าวอ่ะ
ก็ยื่นให้มันกินดิ
ให้อะไร ให้ใคร
นะครับ น้องมิ้นจะเลี้ยงวัว เอ้ยเลี้ยงควายอยู่นี่นะครับ
ให้ถ่ายรูปเปล่า
เอาให้ได้เหรอ
ให้ได้
อ่ะ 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 ไอตัวมันใหญ่จังอะ
มันไม่อยากกิน
มันพักผ่อนอยู่มิ้น
มิ้นตัวนั้นน่ารักอะลูกมันอะ
ควายมัน เฮ้ยควายมันตัวใหญ่ไทยเหรอไม่เคยเห็นอะอ่ะ
ลูกมันน่ารักอะ
มันมันพักผ่อนอยู่
เฮ้ยตัวนี้น่ารักแกดูเจ้าเจ้า
ลงไอจี
มานี่เร็วมานี่เร็ว
สองพี่น้องนะคะ สองพี่น้องดูควาย ควายมันพักผ่อนอยู่ มันไม่ยอม
โอ้ยน่ารักอ่ะขายมาเอ้ย มันเพิ่งรู้ว่าควายมันตัวใหญ่ขนาดนี้
มิดแมม มิดแมม
ให้ไปถ่ายรูปไปลงควาย
นี่มาให้วัวเนี่ย วัวมันยืนเนี่ย
ไหนวัว
เนี่ย
จะเล่นกับควายนี่ไงมาแล้วไม่ดูนี่ดูนี่
เฮ้ย
เอ้ยมีบุญ
เฮ้ยมิ้นอย่าเพิ่งให้มันนะขอลงไอจีขอลงมัน
อ้าว ควายมาหามินแล้ว
เห็นไหมควายมันลุกมาหาฉัน โอ้ยจ้วน
หน้าเบลมากเลย
จับหัวมันสิมิน
ไอ้จ้วนจับได้เหรอ
จับได้
ได้เหรอ
ลูกมันงับจ้ะ
ถามที่มันชื่ออะไร
มันคงจะตอบหรอก
ถามมันดิ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ถามมันดิ
ฮะชื่ออะไร ชื่ออะไรจ้าเอาไปเห็นไหมมันยอมลุกมาหาฉันน่ะ
มันกินหญ้าฝนเหรอ
เอ้ามันต่างกันเหรอ
มิ้นเห็นข้องใส่ปลาไหมนั่นน่ะ
ข้องคืออะไร
ข้องเขาไว้ใส่ปลา
ข้องเหรอ
ตะข้องตะข้องอุ้ยมันน่ารักด้วย มันมาหามิ้นด้วย
เอ๊ะน่ารักจังเลย
ป้อนให้มันกินให้อิ่มเลย
มันอุตส่าห์ลุกมานะไอ้ตัวอื่นไม่ลุกเลยอะเนี่ยเห็นเพื่อนกินไม่อยากกินบ้างเหรอ
อร่อยไหมเล่า
ฟุดฟัดฟุดฟัดฟุดฟัด
ยำยำ
อร่อยไหมเพื่อน
อร่อยไหม เอ้ยไปกิน
เพื่อนมิ้นมัน มิ้นคุยมันดิ
มันคุยอะไร ไอ้จวน ไอ้จวนเอาไปอีกเลย เออ เอาไป อร่อยไหม มันอิ่มยังวะหรือว่ามันมากินเป็นมารยาทเฉย
ตามันโตมากเลยดูดิตามันแบ๊วแบ๊วอะ
ดูจมูกมันนี่จมูกมันแบ๊วอ่ะ
ตามันแบ๊วอะเหมือนตาแคคเกอร์คุกกี้เลย
แม่มาให้ดิ แม่มาให้ดิ เข้าไป เอ้า หล่นแล้วน่ะ ไม่อิ่มเหรอ ที่กินเท่าไหร่ถึงจะพอ
มิ้นหยิบให้มันหนึ่งจานดิ
เออกำใหญ่ๆอ่ะ
จำตอนที่เราไปบ้านควายได้ไหมเราต้องให้หญ้ามันเยอะแยะเลย แกได้ไปปะวะ แกไปกับเพื่อน
เห็นไหมแหละให้มันเยอะๆมันก็กินเยอะ
เฮ้น่ารัก
สรุปไอ้มิ้นอะคัน
ในกล้องมันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นกล้องอ่ะควายอ่ะ ตัวจริงมันตัวใหญ่
ๆอ้าว มีงี้ด้วยเหรอ
มันไม่ใหญ่เท่าในตัวจริงอ่ะ
ให้วัวมึงสิวัวมันมองตาเหล่เลยมิ้น
แกก็เอาไปให้สิเอาไปให้เร็ว
เอามานี่ น้องวัว น้องวัวแคะด้วย
พอแล้ว
โอ้ย
มิ้น
อิ่ม นะ
เอามาให้วัวมั่ง
หนึ่งก้าน
โอ้ยเยอะๆหน่อยก็ได้
ข้าวเที่ยง นะ เอ๊ะ นี่น่า
เอามาอีก
โอ้
มันน่าสงสาร
ทำไมอยู่ตัวเดียวอ่ะ
ไม่ไงอะหิวเหรอไม่ควายมันยังอยากกินอยู่เลยอ่ะ
ไม่ตัดเล็บให้มันหรอเล็บมันยาวๆ
อร่อยไหม ขี้เกียจนั่นน่ะ เอาไป
มันเป็นมันเป็นวัวแคะอะ
เขาเลี้ยงไว้ทำไมทำไมเขาไม่ตัดเล็บให้น้อง
ไง
เล็บมันยาวยาว
น้อง น้องเล็บยาวเหรอน้อง
ยาวจนเบียดนะกรีดนะ
น้องเล็บยาวเหรอ โอ้ยมันคงตัดไม่ได้หรอก เล็บก็เป็นอย่างนั้นเองแม่
ไม่มันต้องตัดไม่ใช่หรอแบบถ้ามันไม่ได้วิ่งมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะยาวไปเรื่อยๆ
มันไม่ใช่หมาแมวนะมันต้องตะไบเอาเจียเอามั้ง
ใช่เขาต้องเจียออกเนี่ยเหมือนม้า
ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ
พี่สาวเจ็บ
อย่างนี้มันทรมานนะเนี่ย
ใช่ไหมครับ
เอาอีกไหม
สวยอ่ะ เอาให้มันอีกสิ
อ่าไม่ให้จับแล้วอ่ะ
เอาละ
งวงงวงงวง งวงงวงอุ้ยลิ้นมันโดนมืออ่ะ
โอ้อ้าว
เอาแล้วมันจะเป็นไรไปล่ะ
ไม่ไปแล้วอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ก็เอาย่าให้มันดิ
ไม่ว่าง
ตัวนู้นมันทำหน้าเหมือนไอ้เนี่ยเลย
ไม่ว่าง
เหมือนไอ้กำไรเลยอะ
มิ้นมันจะเอาอีกอ่ะ มิ้นมันจะเอาอีกอ่ะ
ใช่
ไอ้น้องวัวน่ะ หมดแล้วเอามาให้มันหน่อย คำใหญ่ๆอ่ะ
ไม่อิ่มหรอ เฮ้ย ของเหลือ
แค่เนี้ยเหรอ
มันเหลือจากควาย อ่ะ เอาไป ทำไมอยู่ตัวเดียวอ่ะ เขาผัด ผัดเวร ไปแล้ว เจ็บปาก
อันนี้นั่งนะคะ จะมีแผนกให้อาหารสัตว์ จะมีแผนก ใช้แรงงานเลี้ยงวัว <laughs>
มันไม่กินตรงนี้มันหันไปกินตรงนู้นน่ะ
มันกระชากไปเลยใช่ไหม
แน่นอนอิ่มแล้ว อิ่มแล้วแน่ๆ
ควายมันเบื่อแล้ว อ๋อ มันจะมาเอาทางนี้มิ้น
มานี่เร็ว
นี่มันมาแย่งตัวนี้อ่ะ
เอามันอยู่ติดกันเหรอ
นี่ นี่นี่นี่
เออ
นี่เร็วมา
มันมาแย่งของน้องวัวแล้วน่ะ
นี่เรากำลังสร้างความวุ่นวายอยู่
อ่ะ
เรียกควายอยู่อ่ะ
นะเนี่ย
นี่เร็วตัวนั้นน่ะ นี่
ไปแล้วไปแล้ว
มาเว้ยมาเว้ย
ไปแล้วนะครับ
นี่เร็ว
ไปแล้ว ไปหาพี่มิ้นดีกว่า พี่มิ้น พี่มิ้นเลี้ยงหนูคนเดียวนะ ไม่เห็นมิ้นเอามาให้วัวมันอิจฉา มันเลยเดินมาแย่งของวัว
แม่แกเล่าเรื่องไปเรื่อยเลยอะ
กินดีๆ กินยังกับเด็กสามขวบ มันเยอะอะ
อันนี้จะเป็นกระบะที่เขาเอาไว้ให้อาหาร วัวควายนะคะ ใส่หญ้าไว้ให้
กินเลยเถอะอะ
อันนี้เพิ่งจะไปเกี่ยวมาใหม่ๆสดๆ
เออเก็บที่พื้นกินเอา
น้องควายตาแป๋วๆเลย
มันใหญ่จังไม่เคยเห็นควายตัวเป็นๆมาก่อน
นั่นลูกมัน โอ้ยอ้วนมากเลย
เอาไปให้วัวดีกว่า
อ้วนมากเลย
ไข่อ้วน
ควายตัวเนี้ย
แม่เหรอ
ควาย ไม่ใช่แม่ นางก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของนางอยู่เนี่ยไม่ยอมไปไหนนะคะ ฟังเสียงเคี้ยวนะคะ อืม อร่อย อร่อยมากเลยใช่ไหม อืม อร่อยมากเลยใช่ไหม
น่ารักจัง ถ้าโดนมันเหยียบตายเนี่ย
จะเหลือเหรอ
มันดูหนักเนาะ มันล้มทับก็ตายแล้วอะ
อืม ดูตามันทีมิ้น
มันล้อเลียนเหนือ
<laughs>
เล่นกล้องอะ
น่ารักอ่ะ เสียงเครื่องจักรมันดังควับควับควับ
ขวับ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 
อืม
ตัวอื่นไม่กินเหรอ นู่นเขาอะไรมา
มันนอนพักผ่อนยังไม่กิน
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ เฮ้ยทำหลังยึกยักยึกยัก
แมลงเกาะมันอะ
กี่โมงวะเนี่ย บ่ายโมงละ
เออ ไป รีบไป
เปิด
พอแล้ว พี่เข้าไปแล้วลูก บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่เข้ามาหาใหม่นะ นะลูกนะ ไป
ร้อน
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีน้องควายนะคะ บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่จ้า